ปลูกทุเรียนต้นคู่หรือต้นเดี่ยวดีกว่ากัน ปลูกทุเรียนต้นคู่หรือต้นเดี่ยวดีกว่ากัน วันนี้ค่ะควีนโอได้รับคำถามเยอะมากเลยนะคะ เพื่อนๆที่เขากำลังสนใจอยากที่จะปลูกทุเรียนนะคะมาถามควีนโอว่าถ้าจะปลูกใหม่เนี่ยควรจะปลูกต้นคู่ดีไหมแล้วมันมีข้อดีข้อเสียยังไงปลูกต้นเดี่ยวจะโอเคกว่าหรือเปล่า ยุคหลังๆเนี่ยค่ะเกษตรกรหรือว่าคนที่เขากำลังจะปลูกทุเรียนนะคะเขานิยมปลูกเป็นแบบต้นคู่มากกว่านะคะที่ปลูกต้นคู่เนี่ยค่ะหมายความว่าเวลาปลูกเนี่ยค่ะปลูก2ต้นให้อยู่ในระยะที่ใกล้กันนิดนึงเหตุผลเป็นเพราะว่าเวลาที่เราปลูกต้นคู่อะค่ะรากของทุเรียนเนี่ยค่ะเขาจะแผ่ขยายไปแล้วก็มันทำการประสานกันระหว่าง2ต้นมันจะทำให้รากเนี่ยค่ะแข็งแรงแล้วก็แผ่ได้เยอะขึ้นรวมถึงมันสามารถที่จะเวลาที่มีภัยธรรมชาติมีแรงลมอะไรอย่างเงี้ยมันจะยึดทำให้ต้นเนี่ยอยู่อย่างมั่นคงมากกว่าที่เป็นต้นเดี่ยวนะคะเหตุผลข้อที่2อีกอันนึงที่ดีค่ะสำหรับการปลูกต้นคู่ก็คือเนื่องจากรากของเขาเนี่ยค่อนข้างเยอะใช่ไหมคะเขาก็จะแข่งกันหาอาหารพอเขาแข่งกันหาอาหารเนี่ยค่ะต่างต้นก็ต้องแบบว่าอยากที่จะมีผลผลิตที่ดีอยากที่จะมีลูกได้เร็วขึ้นเปรียบเสมือนผู้หญิงอะค่ะเวลาที่ท้องเนี่ยเขาก็จะมี2คนแข่งกันอยู่ในท้องใครที่ แย่งอาหารจากคุณแม่ได้มากขึ้นตัวเขาก็จะโตมากกว่าอีกคนนึงก็อาจจะเล็กกว่าเปรียบเสมือนทุเรียนค่ะต้นไหนที่เขาแข็งแรงเขาพยายามหาอาหารจะทำให้ได้ผลผลิตที่เร็วกว่าอีกต้นหนึ่งด้วยเหมือนกันแต่ในขณะเดียวกันอีกต้นหนึ่งก็จะไม่น้อยหน้าถึงแม้ว่าจะช้าแต่ก็มาเหมือนกันค่ะเพราะว่าเขาก็พยายามแข่งให้ตัวเองเนี่ยเติบโตได้มากขึ้นแต่ใครที่ปลูกต้นเดี่ยวไปแล้วก็ไม่ได้หมายความว่าไม่ดีนะคะอย่างสวนที่บ้านของควีนโออะค่ะคุณพ่อก็ปลูกทุเรียนมากว่า20ปีแล้วเพราะฉะนั้นสมัยก่อนเราไม่ได้มีเทคนิคการปลูกต้นคู่เราก็ปลูกเป็นต้นเดี่ยวเนี่ยแหละแต่เราก็จะบำรุงให้เขาแบบดีมีคุณภาพตัดแต่งกิ่งใบพอมันโตขึ้นเราเว้นระยะที่เหมาะสมเขาก็เติบโตเขาก็แข็งแรงเหมือนกันดังนั้นนะถ้าใครที่กำลังจะปลูกทุเรียนนะคะลองเอาเทคนิค2อย่างเนี้ยค่ะต้นเดี่ยวหรือต้นคู่ไปลองปรับใช้ดูกับไร่ของคุณก็ได้นะคะเพราะจริงๆแล้วต้นเดี่ยวหรือต้นคู่มันขึ้นอยู่กับความเหมาะสมสภาพพื้นที่แล้วก็การเลี้ยงดูเอาใจใส่ทุเรียนของคุณค่ะอย่างทุเรียนที่บ้านควีนโอนะคะตอนนี้ก็มี การปลูกทุเรียนแบบต้นคู่แล้วก็ต้นเดี่ยวเหมือนกัน ต้นเดี่ยวก็คือที่คุณพ่อเคยปลูกไปเมื่อสมัยก่อน แต่ต้นไหนที่ตายไปแล้วอะค่ะ เราจะทำการปลูกซ่อม โดยใช้เทคนิคการปลูกแบบต้นคู่ค่ะอ่ะงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าต้นคู่เป็นยังไง ตามควีนโอมาเลยค่ะ อย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ ต้นคู่ที่เราปลูกน่ะมันมีระยะห่างประมาณ1 เมตรอะค่ะ เพื่อที่จะให้เขาเนี่ยสูงขึ้นแล้วเขาก็จะมีระยะของเขา จะเห็นได้เลยว่าต้นหนึ่งแข็งแรง ต้นใหญ่กว่า อันนี้จะต้นเล็กกว่านิดนึง แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ เวลาเขาโตขึ้นเขาก็จะแย่งกันหาอาหารอยู่ดีค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูต้นคู่ที่กำลังออกลูกกันดีกว่าค่ะ อย่างอันนี้ก็ยังเล็กอยู่ แต่ต้นหนึ่งก็จะใหญ่ต้นหนึ่งก็จะเล็ก นี่เลยทุกคน ทาดา ต้นใหญ่ เนื่องจากว่าเวลาที่เขาอยู่คู่กันเนี่ยค่ะ เวลาที่เขาโตขึ้นเขาก็จะกิ่งก้านแผ่ออกจากกัน ดังนั้นนะคะ กิ่งไหนที่เขาแผ่เข้าหากันนะคะ เราก็จะต้องทำการตัดหรือตัดแต่งกิ่งให้น้อยลงไป จะทำให้ต้นทุเรียนเนี่ยค่ะ สามารถรับแสงแดดได้ทั้งสองด้าน งั้นเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันนะคะว่ากิ่งที่ควีนโอบอกเนี่ยค่ะ ที่บอกว่า2ต้นจริงๆอ่ะ1ต้นเขาจะแผ่เป็นวงกลมรอบด้านใช่ไหมคะ แต่ต้นนี้ค่ะสังเกตว่าด้านซ้ายของเขาจะไม่มีกิ่งที่แตกออกมา ด้านขวาของต้นนี้ก็จะไม่มีเหมือนกันเนี่ยค่ะเราทำการตัดออกไป เพื่อที่เขาจะได้แบ่งฝั่งเลยค่ะ ฝั่งซ้ายฝั่งขวาเป็นแบบหน้าแบนๆ การที่เราตัดแต่งกิ่งแบบนี้ค่ะ จะทำให้เขาได้รับปริมาณแสงแดดที่พอเพียงสำหรับ2ต้นค่ะ อย่างต้นนี้2ต้นปลูกใกล้กันต้นนี้ใหญ่กว่าต้นนี้ใช่ไหมคะ จะเห็นได้เลยว่าลูกของเขาที่อยู่บนหัวควีนโอเนี่ยค่ะเขาค่อนข้างที่จะออกมาใหญ่ละ แต่ในขณะที่ต้นนี้ค่ะ ก็อาจจะออกมาช้ากว่าเขานิดหน่อย ยังเป็นลูกเล็กๆเลยเทียบกับมือแล้วเนี่ยค่ะ ก็ยังเล็กอยู่ เห็นไหมคะว่าการที่เราปลูก2ต้นนะคะ มันก็คือทำให้เขาแย่งหาอาหาร การเติบโตของเขาก็จะแตกต่างกัน ถึงแม้ว่าทั้ง2ต้นนี้ ลูกที่ออกมาจะแตกต่างกันไม่พร้อมกัน แต่เชื่อได้เลยนะว่ายังไงยังไงผลผลิตที่ออกมาก็ได้ดีแน่นอน เพราะว่าควีนโอกับที่บ้านก็ใส่ใจ2ต้นเหมือนกันค่ะ เราได้เห็นต้นคู่กันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวยังไงควีนโอจะพาทุกคนไปดูต้นเดี่ยวกันค่ะ แต่ต้นเดี่ยวจะใหญ่กว่านิดนึงนะคะ เพราะว่าปลูกนานกว่า ตามมาเลยค่ะ นี่เลย ต้นเดี่ยว แถบบริเวณนี้ก็เป็นต้นเดี่ยวเหมือนกัน ต้นใหญ่ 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 โอเค อย่างที่คุณเห็นตอนนี้ค่ะ ต้นเดี่ยวอะค่ะ มันจะแตกพุ่มรอบด้านต้น มันจะไม่ได้แตกเฉพาะด้านซ้ายหรือด้านขวาด้านใดด้านหนึ่งนะคะ อันนี้มันก็จะทำให้แผ่กิ่งก้านร่มเงาทั้งหมดเลย แต่ยังไงก็ตามนะคะ ต่อให้เป็นต้นเดี่ยวหรือต้นคู่ก็ดูแลดีเหมือนกันค่ะ เพราะเราเป็นเกษตรกรมาโดยกำเนิด เราก็จะดูแลแล้วก็รักผลผลิตเรา ก็อย่างว่าละค่ะ1ปีมี1ครั้ง เราก็มันเหมือนอยู่ในสายเลือดเราแล้วอะเพราะฉะนั้นเราอยากให้ทุกคนอะได้รับประทานของดี ได้รับประทานของที่อร่อย สดๆ แล้วก็คุณภาพดีออกไปจากสวน